ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบที่ร้านขายของชำริมสวนสาธารณะวังมัจฉาหนองบัวเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะซึ่งพบกับนางประหยัดเจ้าของร้านนะคะได้นำธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทซึ่งเป็นแบงค์ปลอมนะคะใส่ถุงพลาสติกใสพร้อมกับเขียนข้อความว่าคนสวยซื้อเป๊ปซี่ 20 บาทออกมาวางเทียบกับธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทที่เป็นของจริงค่ะซึ่งก็พบว่ามีความแตกต่างกันทั้งเรื่องของเนื้อกระดาษสีขนาดและก็ลายน้ำค่ะ เมื่อเทียบกับธนบัตรฉบับจริงนะคะพร้อมกับเขียนข้อความว่าไม่รับแบงค์พันติดไว้ที่หน้าร้านและบริเวณตู้แช่ค่ะเพื่อให้ลูกค้าได้เห็น ซึ่งนางประหยัดบอกว่าเมื่อเวลา 14:10 น.ของวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ มีลูกค้าเป็นชายและหญิงค่ะขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาจอดที่หน้าร้านแล้วก็สั่งน้ำอัดลม1ขวดตนจึงได้เดินไปเปิดตู้แช่แล้วก็นำใส่ถุงไปให้นะคะบอกว่าราคา 20 บาท หญิงสาวรูปร่างท้วมค่ะก็ได้ยื่นแบงค์พันมาให้ซึ่งตนเองก็ขอเป็นแบงค์20 บาทแต่ว่าหญิงสาวเจ้านะคะบอกว่าไม่มีตนจึงได้รับและก็ทอนเงินให้980 บาท แล้วก็ยังพูดกับลูกค้าค่ะว่าเป็นแบงค์ปลอมหรือเปล่าพูดย้ำไปหลายครั้งลูกค้าก็บอกว่าแบงค์เป็นของจริงเพราะว่าเพิ่งไปกดที่ตู้ ATM มา เมื่อได้เงินทอนแล้วก็ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกไปค่ะตกเย็นตนไปซื้อของที่ร้านขายของส่งแล้วก็จ่ายเงินเป็นแบงค์พันซึ่งเจ้าของร้านนะบอกว่าเป็นแบงค์ปลอมทำให้ตนเกิดความไม่สบายใจค่ะพอรุ่งเช้าก็ได้นำแบงค์ไปคืนลูกค้าคนดังกล่าวเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำกันอยู่แล้วแต่ลูกค้านะคะไม่ยอมเปลี่ยนค่ะพร้อมกับบอกว่าทำไมไม่ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่ขอรับผิดชอบใดๆค่ะซึ่งนางประหยัดก็ได้นำธนบัตรใบนี้นะคะไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคารตรวจสอบก็พบว่าเป็นแบงค์ปลอมค่ะจึงมาแจ้งความลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ฝากไปยังร้านค้าต่างๆนะคะขอให้เสียสละเวลาตรวจสอบดูธนบัตรให้ดีๆค่ะถ้าเห็นว่ามีความผิดปกติก็ขอเปลี่ยนคืนลูกค้าทันทีซึ่งนะคะไม่แน่ก็อาจจะเป็นธนบัตรปลอมเหมือนอย่างที่ตนได้รับมาก็เป็นได้ค่ะ
สวยคนสวยอยู่ เพราะเราไม่สวยเราก็เรียกเขาคนสวย ก็เลยไปขอเปลี่ยนเขาบอกบ่เปลี่ยนให้เขาบอกว่าบ่ใช่แบงค์เขาใหม่กว่านี้เอาก็กูมีแบงค์เดียวบอกกับลูกๆจับดูลูกๆแบงค์ปลอมด้วยนี่เขาบอกเอาแม่ตกใจนอนบ่หลับ แบงค์ปลอมก็บอกดิ้งว่าพรุ่งนี้เขาคงจะมาซื้อเป๊ปซี่เขายังบ่รู้ตัวมั้งก็เลยว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวจะไปขอเปลี่ยนเขา พอประมาณ3 โมงเช้า4 โมงเขาบอกมาแล้วฝนก็ตกเนาะ ก็เลยไปหาเขาไปถามป้อมยามว่าเห็นคนรูปร่างอย่างนี้อย่างนี้บอกเขาบอกรถขี่รถประมาณนี้ล่ะบอกพี่อยู่ร้านนั้นพี่ไปเบิงดูเบิงได้ก็เลยว่าน้องเมื่อวานนี้น้องเอาแบงค์ปลอมมาให้พี่นะรู้ไหมบอกว้ายหนูมามีแบงค์ปลอมหรอกอย่างนั้นพี่ขอเปลี่ยนในเด้อก็เลยว่าอย่างนี้ถ้าบอกนั้นน่ะ เขาก็โวยวายบอกเขาไม่ได้ซื้อ เขาไม่ได้เอาแบงค์เก่ามาขนาดนี้ แบงค์เขาใหม่ขนาดนี้ ก็เลยบอกโอ้ก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้แบงค์เดียว ขายของดีปานนี้สิได้แบงค์ละพันแบงค์เดียวบอกเอาก็มันได้จริง ๆ เราบ่เคยโกหกคนด้วย พูดยังไงเราก็จะพูดอย่างนี้ แล้วก็วิ่งไปทอนเงินเขา เอาแบงค์ปลอมบ่นี่